ปัญหาของใครหลาย ๆ คนนะคะ เวลาที่หาแฟนในแอปหาคู่ เราเข้าใจนะคะ แต่ละคนที่เล่นแอปหาคู่เนี่ยก็น่าจะเหงากันใช่ไหมเราก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่เคยเล่นแอปหาคู่เหมือนกัน แต่สำหรับเราอะเรารู้สึกว่าการที่เราจะหาเพื่อนหรือว่าหาใครคุยในแอปหาคู่สักคนหนึ่งเนี่ยเราอย่าเอาใจไปลงเล่นกับอะไรแบบนี้อะเพราะว่าเราเจอเขาเขาก็เจอคนอื่นเหมือนกัน มันไม่สามารถจะเชื่อใจเขาได้แบบ100%อะบางคู่เนี่ยก็อาจจะเจอรักแท้ แต่มันเป็นส่วนน้อยมากๆนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ คนที่เล่นแอปหาคู่เขาก็แค่เหงา อยากมีเพื่อนไปเที่ยว อยากมีเพื่อนไปกินข้าว ไม่ได้อยากจะมาหาแฟนหรอก
มีบางคำที่ยังค้าง
ฟังดูมันอาจจะโหดนะ แต่มันคือความจริงค่ะคือโลกออนไลน์มันเร็วมากค่ะเราเจอเขาง่าย
คาจากใจจะราผู้ เปลี่ยวเหงา
เราคุยกันง่าย
วันเวลากำลังจะพราก
คุยกันเร็ว มันก็มีโอกาสที่เขาจะปล่อยมือจากเราเร็วได้เหมือนกันแต่การเล่นแอปหาคู่เนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะมันก็เป็นข้อดีของใครบางคนที่อยากจะมีเพื่อนคุยไว้แก้เหงาแต่จำไว้นะคะว่าอย่าหวังที่จะเจอคนจริงใจในแอปหาคู่แล้วก็อย่าคิดว่าเราเนี่ยไม่ดีพอที่เขาไม่เลือกเรา
เอาตัวของเขาคืนสู่ดิน ลืมความฝันที่มี แต่ไม่เคยโบยบินเหมือนคำถามที่ยังกระติ้มใจอยู่ แล้วในตอนมีแรงทำไมไม่ทำไม่รู้ มานั่งคิดดูโคตรเสียดาย
เพราะบางทีนะคะ เขาอาจจะแค่ยังไม่พร้อมที่จะจริงใจกับใครสักคนอะแล้วถ้าไม่เล่นแอปหาคู่จะไปหาแฟนที่ไหนดีล่ะ
อยากจะไป
จริง ๆแล้วเนี่ยค่ะการหาแฟนหรือว่าการที่เราจะเจอใครสักคนที่เป็นคนรักของเราจริง
ดังที่ใดก็ต้องมารอใครต่อใครพร้อม
ๆนะคะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่บางคู่เจอกันในผับบางคู่เจอกันในร้านอาหารบางคู่เจอกันในร้านกาแฟ
อยากจะเดินทางไกลอย่างใจที่หมาย ปองก็ต้องมารอวันเวลา
บางคู่เนี่ยเจอกันในวัดก็มี
ก็จนมารู้สึกตัว
ลองถามตัวเองดูนะคะว่าคุณเนี่ย
ก็เกินความฝันหมดไปแล้วพลัง
พร้อมหรือยังที่จะมีความรักคุณต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าตอนนี้คุณพอใจในตัวเองหรือยังเพราะว่าถ้าเราเนี่ยค่ะไม่รู้ว่าเราอยากได้แฟนแบบไหนเราก็อาจจะตกหลุมรักใครง่ายๆแค่เขาเข้ามาทำดีกับเราแป๊บเดียวเราก็ตกหลุมรักเขาแล้ว
ที่เราเคยมีอยู่แล้วในตอนมีแรงทำไมไม่ไปไม่รู้ มานั่งคิดดูโคตรเสียดาย
บางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ทำแบบนี้กับเราแค่คนเดียว
อยากจะย้อน
เขาอาจจะทำดีอย่างเงี้ยกับใครอีกหลาย
กลับไปแก้ไข
ๆ คนแต่เราก็ให้ใจตกหลุมรักเขาไปแล้วแล้วก็ถามตัวเองว่าตอนนี้
อยากกลับไปใช้ช่วงเวลาให้พอใจ เพราะถ้าจะดูแบบนี้
คุณพร้อมจะเปิดใจให้กับใครสักคนจริงๆหรือยังบางทีเนี่ยค่ะความรักมันมาได้หลากหลายรูปแบบมาก
คงไม่รอให้มันสายถ้าเกิดสุดท้ายต้องมาเสียดาย
บางทีเนี่ยเราไม่เคยชอบทอมเลย
คืนวัน
แต่อยู่ๆปุ๊บเราอาจจะแอบชอบเพื่อนที่ดูแลเราอยู่ข้างๆเรามาตลอดก็ได้แล้วก็ตอบตัวเองข้อสุดท้ายค่ะว่าเราเนี่ย
ความฝัน ที่หลุนลอย เพราะฉันมัวคอยเวลาอยู่อย่างนั้น
พร้อมที่จะให้เท่ากับที่เราจะได้รับหรือยังเพราะว่าความรักเนี่ยค่ะมันคือการที่เราสองคนเนี่ยเติบโตไปด้วยกันไม่ใช่แค่ความสุขของใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ในตอนนี้ที่ทำไว้คือหายใจเพื่อผ่านวัน และลึกความฝันที่หล่นหาย
มันต้องมีความสุขไปด้วยกันทั้งคู่ นอกจากเราจะรู้แล้วว่าความสุขของเราคืออะไร
หากฉันรู้สึก ว่ารักใคร
เราก็ยังจะต้องรู้ด้วยนะคะว่าความสุขของแฟนเราของคนที่มาอยู่ข้างๆเราเนี่ยต้องการอะไรถ้าเราอยากมีแฟนนะคะเราก็ต้องเข้าใจแฟนของเราด้วย
ฉันน่าจะบอกไปตั้งแต่ตอนนั้น บอกคำรักให้กันได้ฟัง
ไม่ใช่แค่เข้าใจแค่ตัวเองนะ
ในตอนที่